Did it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
แตกแตก โหศพแรกเป็นของเราเซิร์ฟนี้
ของใจ
เฮ้ยเอกู
เอาตายเลย
นั่นอยู่ไหน
โอ้พี่เดี่ยวไม่ยิงรูปหลังบังเกอร์มาเลย
เออ
อ้อมไปอ้อมไป ตัวอะไรยังไม่ตาย
ตายหนึ่ง
แตกแล้วตัวหนึ่งน้องเน็ต
ต้นเดียวต้นสาม
ต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งต้นสาม เอสาลามีปะ เสาอากาศมีไหม
เขียแล้วพี่
แตกหนึ่ง
บ้านเดี่ยวไม่มีมีไหม บ้านเดี่ยวมีบ้านเดี่ยวมี
โอ้ยจะสเตลเข้าซะหน่อย บ้านเดี่ยวต้นหนึ่งต้นสาม มันน่าจะเก็บของในไอ้บ้านตู้เย็นดิสไปแล้วล่ะ
เจ้าไงบ้านเดี่ยวอยู่เนี่ย
กล้าเอากี่ตู้
ตัวข้างหน้าพี่จับเอง
บ้านเดี่ยวอยู่นะ
อยู่ ล่วง อยู่ในพุ่มเหรอ โหกูเกือบตาย เกิดซ้อนเกิดซ้อนสองตัวเฮ้ยมันมีมาอีกตัวมาดิกูได้หมดอะแต่กูเทพบุตรลานโล่งอยู่แล้วมา
โอ้โห
โอ้พี่เดียวมันเอาโล่พี่มาตั้งโอ้โห โอ้โห
ร่างกายอยากปะทะ
เย็นลูสร้างโล่สีด้วย
โล่สีด้วย
วัดอะโล่สีได้ไหมน้อง ก็หวานนอนดิเดี๋ยววะ
โอ้เกิดซ้อนทีเดียว
เออเออเห็นอยู่หน้าพี่ก็มีตัวหนึ่ง
ทีเดียวชาร์จพี่แล้ว
เห็นแล้วไปวิ่งไป วิชานินจาขั้นเทพ ตายดิตายดิ
โอ้ฮันนี่กับฮันนี่
เรียบร้อย กูรอจังหวะนี้
คุณเอ็มมี
กูจะเป็นผู้ครอบครอง
มีอยู่ยี่สิบนัด
ขอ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 
เก็บแล้วนู่นตั้งตั้งนู่น
ไหนอะ
แถวนั้นแหละหาเด็ก ไหนวะ
สแต็กแม็กแป๊บ โอ้พี่สามแยกมาไปอ่ะมันวิ่งไปจุดเกิดสามแยกสองแล้วแม่งวิ่งข้ามหลัง
เอ็มมาเอาซิกเนี่ยเอ็ม
ครับพี่
ยัง
ตามถนนอีกตัวหนึ่ง
ผู้หญิงตายอย่างไรเลย
แตกแล้วตามเขาแตกแล้ว
ต้นไม้อยู่ต้นไม้
ตายเลย สองไม้ตา
แนวตายแนวตายหนึ่ง
เกิดเอาอีกตัวเกิด
ตายสอง ไปแพ้ไอ้เหี้ย ยิงเขาไม่ตายสัสแต่นี่จะฉีกขวาไปแล้วกูก็อยู่ข้างล่างอ้อมแบบยังอยู่ที่เดิมรอมันอีกเหี้ย
เฮ้ยเอาไหนลงมา
เล่นแบบ